สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทย และก็ฟุตบอลไทยลีกกันเช่นเคยนะครับ แต่ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับ มุ่งสู่ สามแสน sub ไปด้วยกันฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่ะช่วงแรกอัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม กันนะครับ มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับไล่ตั้งแต่ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยเดี๋ยวในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีโปรแกรมนัดสำคัญนะครับ อุ่นเครื่อง FIFA Day กับทีมชาติอินเดียในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ ไปเล่นที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับอ้อนัดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการได้เตรียมทีมก่อนจะไปเจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับ ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับ ซึ่งเกมไปเยือนเติร์กเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ยากที่สุดในรอบนี้แล้วนะครับ เพราะไปเยือนเติร์กเป็นหญ้าเทียมด้วย ซึ่งการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยอย่างที่ทราบเดี๋ยวอิชิอิจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมกันในวันที่ สอง มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็ภาวนา อย่าให้นักเตะตัวหลักมีอาการบาดเจ็บครับคุณผู้ชมให้ทุกคนเนี่ยกลับมาทีมชาติไทยแบบสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นสุประโชค ไม่ว่าจะเป็นพี่เจชนาทิพย์เจริญศักดิ์หรือแม้กระทั่งอ่ะอย่างตรงกลางอ่ะพิธีวัฒน์อ่าเอลิสดอเลาะปฏิวัติคำใหม่นะครับ โดยเฉพาะนักเตะจาก บี จี บุรีรัมย์เมืองทองเนี่ยที่ยังมีโปรแกรมอยู่นะครับ อย่าง บี จี ก็มีสิงคโปร์ครับ บุรีรัมย์เนี่ยมีทั้งชิงแชมป์สโมสรอาเซียน เอฟ เอ คัพ อ่าเมืองทองมี เอฟ เอ คัพ ราชบุรีอีก โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาวนาว่าอย่าให้มีใครเจ็บนะครับ อย่า อยากให้เป็นทีมชุดนี้ที่ไปแบบเต็มๆ ซึ่งการเตรียมทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าในการไปเยือนเติร์กเนี่ยโอ้ถือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยทำงาน support อิชิอิได้ดีมากนะครับ การเดินทางตอนแรกที่เราเป็นกังวลว่าโหเราเดินทางไปเติร์กเมนิสถานเนี่ยมันต้องใช้เวลายาวถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเกือบ หนึ่ง วัน ซึ่งผมบอกเลยว่าเดินทางไกลเนี่ยมันส่งผลแน่นอนนะครับ แต่ปรากฏว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ต้องชื่นชมการทำงานของอ่าทีมงานเบื้องหลังอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลนะ ปรากฏว่าในการเดินทางไปเยือนเติร์กเมนิสถานที่สนามอัสคาบัตเนี่ย ตอนนี้เนี่ยบินตรงแล้วนะครับ ไม่ต้องไปต่อเครื่องอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าจะใช้เวลาเดินทางจากที่ไทยไปที่เติร์กเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะไทยจะได้มีเวลาพักมีเวลาฝึกซ้อมเพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคุณผู้ชมดีมาก เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันส่งผลจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่อิชิอิในการทำงานต่างๆ และเตรียมความพร้อมแท็กติก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงไปเล่นข้อมูลของเติร์กเมนิสถานมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันจะถือว่าการเตรียมความพร้อมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้เดี๋ยวรอนักเตะมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ ถือว่าเป็นทีมชาติไทยชุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเกมรุกน่าดูนะ ปรเมศเจริญศักดิ์เอกนิชชนาทิพย์สุประโชคอ่าแดนกลางก็มีพิธีวัฒน์พีระดล แนวรับเอเลียสดอเลาะชินภัทร ถึงแม้จะขาดตัวหลักหลายคนแต่อย่างที่บอกว่าไปก็ต้องสู้นะครับแล้วก็ต้องเก็บผลการแข่งขันที่ดีมาให้ได้คือถ้าเกิดชนะเติร์กเมนิสถานได้เนี่ยโอกาสที่เราจะผ่านเข้ารอบก็มีสูงถ้าเสมอเนี่ยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าแพ้เนี่ยมันจะเป็นงานที่เหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามแพ้นะครับต้องมีผลการแข่งขันที่ดีซึ่งอิชิอิคงรู้อยู่แล้วนะครับอ่ะก็ติดตามรับชมกันนี่เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่จากนั้นขยับมาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันหน่อยเดี๋ยวหลังจากนี้ ยู ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมเยอะมากนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์อาเซียนอ่าแล้วก็มีในส่วนของฟุตบอลซีเกมอีกคือเยอะจัดสำหรับ ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในช่วง ฟีฟ่าเดย์ เดือนมิถุนายนอ่ะผมเห็นด้วยเนี่ย ทุกครั้งที่มี ฟีฟ่าเดย์แล้วก็ควรเอา ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด มาซ้อมซึ่ง ยู ยี่สิบสาม ก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้การคุมทัพของอาทาคายุกินิชิกายะนะครับยี่สิบสาม รายชื่อผู้เล่นเนี่ยน่าสนใจนะครับดูตำแหน่งผู้รักษาประตูกันหน่อยก็จะมี ศิรสวุฒิวงเรือนคำจากเชียงรายนะครับอ่าแล้วก็มีณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาจากนครราชสีมาแล้วก็ชมพัฒน์บุญเลิศจากชลบุรี เอฟ ซี นะครับ กองหลังเนี่ยมีธวัชชัยอินประโคนนะครับจากนราขับชนะพัฒน์บัวพันธ์วาริชชูทองชานนท์ธรรมานี่มาจาก บี จี ทีกวินจันศรีจากเมืองทองพลเอกมณีกรจากประจวบนะครับภัทรพลศึกษากิจจากสุโขทัยแล้วก็อัตพลแสงทองจากนครปฐมนะ ส่วนตรงกลางเนี่ยนำทัพมาโดยเอราวัณกานิเย่นะครับไม่ติดชุดใหญ่แต่ติด ยู ยี่สิบสาม นะครับจากโอลิมปิกลียง เดี๋ยวได้เห็นฟอร์มของเอราวัณและครั้งที่แล้วพลาดกันเพราะว่าเอราวัณเจ็บแต่ตอนนี้เอราวัณสภาพร่างกายสมบูรณ์ดูซิว่ามาจะช่วยยกระดับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กับการทำทีมของนิชิกยะที่เล่นได้มันมากได้ดีแค่ไหนนะครับ มีธนกฤษ อ่าแล้วก็มีสิทธาบุญล่าเสกสรรลาตรีสยามแยบติดมาด้วยนะจากโคราชพงศกรสังกโสภาจากราชบุรีนะครับเชียพลอดทนจากนครปฐมสงครามสมุทรน้ำพึ่งจากเทโลแล้วก็ปฏิภาณชัยโพเทพจากชัยนาทกองหน้าเนี่ยเรียกยศกรบุรพาธนวุฒิโพชัยแล้วก็วภูวเนศนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยนิชิกยะเรียกมันลองแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีโปรแกรมเยอะชิงแชมป์อาเซียนชิงแชมป์เอเชีย ซีเกมเดี๋ยวดูกัน ยู ยี่สิบสาม ก็ต้องมีเวลาเตรียมทีมแล้วก็มีเวลาในการคัดสรรผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะครับส่วนเกมอุ่นเครื่องที่จะเจอกับทางฝั่งของฮ่องกงแล้วก็ ยู เอ อี เนี่ยจะแข่งขันนะครับในวันที่สี่มิถุนายนจะเจอกับฮ่องกงก่อนแล้วก็สิบมิถุนายนเจอกับ ยู เอ อี ซึ่ง จะแข่งที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะคุณผู้ชม ทั้งสองนัดเนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทาง บี จี Sport แล้วก็ True Vision ก็ติดตามรับชมกันนะครับ ถือว่าเดี๋ยวมีการเก็บตัวฝึกซ้อมโอเคเลยชุดนี้เอราวัณ สยามแยบแบบนี้เฮ้ยน่าดูริมเส้นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม น่าจะมันกองหน้าก็ธนวุฒิโพชัยกำลังร้อนแรงกับหนองบัวรวมไปถึงยศกรบุรพานะครับก็ติดตามเดี๋ยวเดือนมิถุนายนเนี่ยโอ้โหจะมีความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเยอะเลยมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นชุดใหญ่กับ ยู ยี่สิบสาม ก็เตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมาดูกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจากนั้นไปอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศเรื่องของ Club Licensing นะครับในระดับ เอ เอฟ ซี นะซึ่งมีแปดสโมสรของเมืองไทยผ่าน Club Licensing นะครับมีบุรีรัมย์แบงคอกท่าเรือ บี จี เมืองทองราชบุรีเชียงรายแล้วก็ชลบุรีซึ่งถ้าแปดทีมนี้เนี่ยได้ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite เอ เอฟ ซี Champions League ทู เนี่ยจะสามารถเล่นสนามของตัวเองได้หมดนะแปดทีมนี้นะครับซึ่งทีมที่ลุ้นอยู่อ่ะอย่างบุรีรัมย์เนี่ยได้ไปแน่อ่ะมี บี ยู มี บี จี เมืองทองเออที่ได้ลุ้นนะครับก็รอดูนี่ผ่านระดับ เอ เอฟ ซี เลยนะส่วนไทยลีกหนึ่งเนี่ย ก็ผ่านกันหมดอยู่แล้วนะครับ ก็มีทีมน้องใหม่แหละที่ยังต้องปรับอย่างอยุธยานะเออ อ่ะจากนั้นขยับไปทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของบุรีรัมย์กันหน่อยคุณผู้ชม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยอย่างที่ผมรายงานไปว่าก็มีข่าวดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าพี่โยงพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ยตัดสินใจอยู่สู้กับทีมต่อเพราะสัญญาของเขาเหลืออีกหนึ่งฤดูกาลนะครับตอนแรกเห็นข่าวว่าบุรีรัมย์เสริมมาเยอะใช่ไหมพี่โยงอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะพี่โยงเขาก็พร้อมสู้ที่บุรีรัมย์นะครับเขาก็อยู่ที่นี่มานานแล้วก็เพิ่งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเชื่อว่าช่วงหลังกลับมาเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะก็ไว้ยังยังคงไว้ใจได้แล้วก็ผมว่า พี่โย่งอยู่บุรีรัมย์ไม่ต้องปรับตัวอะไรโอกาสก็มีครับกับโปรแกรมที่เตะทีอย่างต่อเนื่องของบุรีรัมย์นะครับยังไงซะการอยู่บุรีรัมย์ต่อเนี่ยแฟนบอลบุรีรัมย์ก็น่าจะมีความสุข หรือมีโอกาสที่จะแขวนสตั๊ดกับบุรีรัมย์เหมือนกันนะสำหรับพี่โย่งพรรษาเพราะตอนนี้อายุก็เยอะเลยใช่ปะล่ะก็ถือเป็นข่าวดีให้กับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้ตอนนี้ขุมกำลังปีหน้ามันช่างปึกเหลือเกินนะ ชินภัทรเอเลียสมิกกี้ปฐมพล พี่โย่งพรรษาก็อยู่ไหนจะตัวเก่าๆอย่างธีรทรอย่างสุพนัทเหมือนตา บิสโซลี่คิสวิมเดี๋ยวรอดูแก๊งต่างชาติที่บุรีรัมย์จะเสริมหลังจากนี้ โอ้โหบอกเลยว่ายกระดับได้มากกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ดูบุรีรัมย์เดี๋ยวจะมีชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกลางสัปดาห์หน้าก็รอติดตามนะครับส่วนในสุดสัปดาห์นี้มีฟุตบอลลีกครับรอบรองนะดูกันได้ราชบุรีเจอกับลำพูนแล้วก็บุรีรัมย์เจอกับหนองบัวจะได้รู้กันแล้วว่าคู่ชิงชนะเลิศของฟุตบอล ลีกครับจะเป็นใครส่วน เอฟ เอ ครับรอบชิงได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะแข่งในช่วงสัปดาห์นู้นเลยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับตอนนี้เขาเปิดจำหน่ายบัตรกระแสแรงมากครับคุณผู้ชมบัตรโซนของเมืองทองเนี่ยถูกจำหน่ายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับกระแสคือดีได้เห็นแฟนบอลเมืองทองเนี่ยไปกันเต็มสนามแน่ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะตื่นเต้นนะเกมนี้เมืองทองคือแบบได้พักเต็มๆพร้อมจัดเต็มส่วนบุรีรัมย์เชื่อว่าเดี๋ยวบัตรก็จะขายหมดไปเหมือนกันนะครับก็รอดูโอ้โหคู่ชิงนี้สมน้ำสมเนื้อมากๆอ่ะคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์มุ่งสู่ สามแสน ซับไปด้วยกันอย่างไรก็ฝากด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ